นี่อาคารค่ะแล้วก็ห้อง
เพราะเราจะทำคนพิการให้ไปใช่ไหม
พอดีว่า จังหวะ
พื้นที่รอบ
พี่จอน
พูดพูดใหม่ให้ได้ยิน
ตึกเขาสร้างดีมากเลยนะแข็งแรงมากเลย ทำไมเขาไม่ทำให้เสร็จนะอีกนิดเดียวเอง คือมันต้องแค่ยังยังมองดูว่าเออเดินเดินสวย
เดินท่อเดิน
งานเนี้ยบงานเนี้ยบ
หมดหมดแล้วครับ
เพราะว่า มันจะเป็นมีห้องประชุมใหญ่ห้องเดียวที่เอาเก็บไว้ ประชุมข้าราชการในสำนักแล้วก็ประชุมรับทุกสิ่งอย่างค่ะไม่ว่าจะหัวหน้าส่วน หรือเวลาทำงานกิจกรรมร่วมกับส่วนราชการต่างๆห้องผอ ห้องผอก็แคบๆนะคะไม่ใหญ่
แค่นี้นะครับ
ยิ่งใหญ่ค่ะ การห้องน้อยๆส่วนหนึ่งตอนนี้ลมดีนะคะแต่พอปิดหน้าต่างขึ้นมาแล้วห้องนี้คือห้องที่ร้อนที่สุดค่ะ ของทุกมุมตึกเลยค่ะนิดเดียว
ดู พ่อดูตามตำราฮวงจุ้ยไหมว่าห้องต้องอยู่ตรงไหนอะไร
ตอนที่เขาเปลี่ยนห้องไม่ได้ค่ะป๋าแต่เราจับห้องเรา
แต่ห้องได้แก้
ลูกน้องหนีไม่ได้ ตึกอันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ
อ่าข้างหลังคือคือใช้ทำอะไรครับผอครับ
หลังไหนคะ
หลัง
ที่พักค่ะ
ครับอ๋อ
ที่พักยี่สิบยูนิตแล้วมีสี่สิบคน
ครับ
แต่ห้องพักได้แค่ยี่สิบยูนิตแล้วด้วยความถ้าเราคุมงานเราเองเราจะสร้างบ้านเราเอง
ครับ
เขารู้แล้วว่าสถานการณ์ของผู้รับจ้างเหมือนกัน แค่นี้ตรงนี้จะเป็นห้องนั่นเป็นเขาออกให้
ขึ้นหน้า
ปีหกศูนย์
ข้างหน้าไม่ได้ครับ
วันนี้พาสื่อมาดูพื้นที่ค่ะ พื้นที่ก่อสร้างว่ามันไม่ได้ถูกทิ้งร้าง แล้วก็มาให้ทำความเข้าใจว่าการทิ้งงานเนี่ยการทิ้งร้างมันต่างกันยังไงนะคะแล้วถ้าดูจากองค์ประกอบภายนอกทั้งหมดจะเห็นว่าผู้รับจ้างก็ทำงานได้ดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดอย่างอื่นที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้าทำงานต่อได้ซึ่งยืนยันว่ามันไม่ใช่ปัญหาจากสตงเพราะว่าสตงก็ตรวจตามสัญญาตามที่ทำระหว่างสัญญาเป็นธรรมระหว่างผู้รับจ้างและผู้ว่าจ้างอยู่แล้ว ก็ อันนี้ก็ฝากฝากไปยังพี่น้องประชาชนเนาะฝากไปยังสื่อด้วยค่ะว่า อพอมันเกิดปัญหาสิ่งแรกที่สตงต้องทำคือไม่ได้ไปโทษไม่ได้ไปตามหาว่า ไอ้คนผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ กระบวนการนั้นทำควบคู่ แต่สิ่งที่ทำสำคัญที่สุดคือเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง เราแก้แล้ว เรามีคณะกรรมการประเมินความเสียหายที่ที่เหมือนสื่อได้รับข้อมูลไปแล้ว แล้วก็ในกระบวนการดำเนินการเราก็ได้ผู้รับจ้างรายใหม่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องทำต่อจริงๆ คือเราต้องถอดบทเรียนว่าทำยังไงเราจะไม่ให้ตึกนี้ถูกทิ้งงานเป็นรอบที่สอง ดังนั้นในในเรื่องของการบริหารจัดการที่จะบริหารสัญญาที่ร้อยเอ็ดต้องรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือการบริหารสัญญา เพราะผอ.สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดจะเป็นประธานคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานจ้างโดยตำแหน่งค่ะ ก็ในเบื้องต้นได้ประสานไปแล้วที่ท่าน โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดให้ท่านเข้ามาช่วยช่วยเราดูด้วยว่า กรณีไหนบ้างที่น่าจะต้องมีข้อห่วงใยในการบริหารทำให้มันแล้วเสร็จเป็นไปตามสัญญา เพราะเดิมทีเนี่ยเราก็ทำถูกต้องตามระเบียบแบบแผน เราให้เขาปรับแผนตั้ง สามสี่ รอบแล้วเร่งรัดไปตั้งหลายรอบแล้ว มันก็ยังเกิดปัญหาว่าทำไมผู้รับจ้างถึงทิ้งงานนะคะ ในเบื้องต้นในกรณีเนี้ยทั้งผู้รับจ้างทั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ที่จะมีท่านโยธามาช่วยท่านก็ยังกรุณาส่งวิศวกรชำนาญการพิเศษของของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมาร่วมเป็นผู้ควบคุมงานด้วยใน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 เรื่องนี้ก็มั่นใจว่าอย่างน้อยๆหน่วยตรวจสอบที่พูดอะไรแข็งๆพูดอะไรที่ทำให้ผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าอ่ามันตรงเกินไปเพราะว่าระเบียบแบบแผนของทางราชการมันกำหนดไว้อย่างนั้น การที่จะไปบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องอันนี้อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน แต่เชื่อว่าความถูกต้องต้องมาก่อนคำว่าถูกใจเสมอค่ะ
ครับ ครับ
ก็ พยายามที่จะทำบ้านหลังนี้ให้เสร็จในยุคที่ผอ ร้อยเอ็ดชื่อศิวินียั่งยืนนานนี่แหละค่ะ
คาดว่า รายใหม่น่าจะแล้วเสร็จ เดือนไหนครับ
ถ้ายังไม่ได้เริ่มคุยยังไม่ได้มีการพูดคุยกับผู้ชนะด้วยความที่ว่ายังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันในสัญญา
อืม อ๋อครับ
แล้วก็ยังไม่ได้พบปะกันซึ่งหน้าแต่รู้แค่ว่าหจก.ที่เป็นผู้ชนะการเสนอราคาค่ะรอบนี้ท่านก็มีผลงานค่ะมีทุนจดทะเบียนมีผลประกอบการที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี
ครับ ครับ
ก็ต้องฝากไว้ว่าเราก็มีความหวังว่าท่านก็จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ก่อสร้างงานนี้สร้างบ้านเราให้เสร็จแล้วก็ให้คนสตงร้อยเอ็ดซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของคนร้อยเอ็ดเนี่ยแหละค่ะได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่